你好，สวัสดีค่ะเด็กๆ你们好吗？我是欣欣老师。今天我们一起来学习中文。วันนี้เรามาเรียนภาษาจีนพร้อมๆกันนะคะนักเรียน วันนี้เราต้องมาเรียนบทที่สอง第二课。你是吃米饭还是吃面包？บทที่สองเนื้อหาคือคุณกินข้าวหรือกินขนมปัง บทนี้เราจะเรียนเรื่องอาหารนะคะ你是吃米饭还是吃面包โอเคเด็กๆตอนนี้เรามาเรียนคำศัพท์ก่อนนะคะ เรียนคำศัพท์ก่อนค่ะ อ่านตาม老师นะ อ่านตาม老师พูดเสียงดังๆตาม老师นะ早饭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 คืออาหารเช้า早饭早饭อ่านตาม老师快快快快คือเร็ว快เก่งมากอ่านตาม老师刷牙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 คือแปรงฟัน刷牙洗脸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 คือล้างหน้า面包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 คือขนมปัง牛奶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 คือนมอ่านตาม老师舒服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 คือสบาย头头头头คือหัว疼疼疼疼คือปวด肚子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 คือท้อง别别别别คือยา去去去去คือไป ปะ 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 ปะคือเถอะนะ ว่าง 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 ว่างคือลืม ตา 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 ตาคือโทรศัพท์เป็นแบบโทรโทรหาใคร เป็นนี้เป็นคำกริยานะคะ ตา ตา 电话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 คือโทรศัพท์ ถ้าบอกว่าโทรโทรศัพท์คือโทรหาใครเป็นเนี้ย打电话打电话เก่งมากอ่านตามเราชื่อนะคะ请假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 คือลาหยุด后后后后คือหลัง โอเค นักเรียนมาอ่านตามเราชื่อคำศัพท์อีกรอบนึงนะคะ อืม มาอ่านตามเราชื่อคำศัพท์อีกรอบนึงนะ早早饭早饭พูดเสียงดังๆอ่านตามเราชื่อ快快刷牙刷牙洗脸洗脸面包面包牛奶牛奶舒服舒服头头疼疼肚子肚子别别去去吧吧忘忘打打电话电话请假请假后后โอเค เปิดหนังสือหน้าที่สิบนะคะ热身หน้าที่สิบค่ะ อยู่ข้างบนนะคะ อุ่นเครื่องอยู่ข้างบนอันนี้ค่ะ โอเค เรามาดูรูปที่หนึ่งนะ รูปที่หนึ่งคืออะไรนะคะ นักเรียน吃早饭吃早饭คือกินอาหารเช้าอืม吃早饭ต่อมา แต่งตัวใส่เสื้อ穿衣服穿衣服อืมแล้วก็รูปที่สามนะ ไปเรียน去上课去上课อืมรูปที่สี่ล้างหน้าล้างหน้าเราเรียนแล้วนะคะล้างหน้าอ่านว่าอะไรคะ洗脸洗脸อืมเก่งมากต่อมารูปที่ห้านะ运动运动รูปสุดท้ายแปรงฟันเรียนละ刷牙刷牙อืมโอเค อันนี้ให้นักเรียนเรียงเองนะคะ คือมีหกรูปภาพ ดูว่าทุกวันตอนเช้าจะทำอะไร แล้วก็ทำอันไหนก่อน แล้วก็เขียนเลขลงไปนะคะอืมโอเค ทั้งหมดที่นี่อ่านตามเหล่าชื่อรอบนึงค่ะ吃早饭穿衣服去上课洗脸运动刷牙อืมเก่งมาก ต่อมา เรียนอันนั้นเมื่อกี้เสร็จแล้ว เรียนคำศัพท์เสร็จแล้วเรามาดู อันนี้รูปภาพนี้คือรูปภาพอะไร แปรงฟันใช่ไหมแปรงฟัน งั้นภาษาจีนอันไหนถูกต้องนะคะนักเรียน คือ洗脸刷牙面包อันไหนนะ ให้นักเรียนเลือกก่อนนะคะ รูปภาพแปรงฟัน ภาษาจีนคือ โอเค เลือกแล้วนะ งั้นเราจะถามก่อน มีใครเลือกสีเหลนไหมคะ สีเหลนไม่ถูก สีเหลน不对มีใครเลือกเม่นเปาไหมคะ เม่นเปาไม่ถูก เม่นเปา不对งั้นรูปภาพแปรงฟันก็คือ刷牙อ่านตามเราใช่นะ刷牙真棒เก่งมากต่อมาเรามาดูรูปภาพอันนี้ล้างหน้าใช่ไหมล้างหน้าล้างหน้าโอเค นักเรียนเลือกก่อนเลยค่ะล้างหน้าคือไหน洗脸面包刷牙เมื่อกี้มีบอกว่า刷牙คืออะไรแปรงฟันซึ่ง刷牙不对งั้นคือ洗脸หรือ面包คะมีใครเลือก面包ไหม没有เออ不对刷牙ก็ไม่ถูกงั้นก็เหลือ洗น洗脸ล้างหน้า เก่งจังเลย ต่อมานะเรามาดูอีกรูปหนึ่งรูปนี้คือรูปอะไร ขนมปังใช่ไหมขนมปัง ถ้าเล่นไปอันเมื่อกี้สองรูปภาพนั้นคำนี้จะง่ายที่สุดอะเพราะว่าขนมปัง洗脸ใช่ไหม洗脸คือล้างหน้า ใช่ไหม刷牙刷牙คือแปรงฟันงั้นก็เหลือ面包面包ก็คือขนมปังอ่านตามเราชื่อนะ面包面包เก่งมาก โอเคคำศัพท์เราเรียนเสร็จแล้วนะคะ ตอนนี้เรามาเรียนบทเรียนนะคะ หนังสือหน้าที่สิบเอ็ดค่ะ课文บทเรียนนะคะ อืม โอเค ที่นี่คือแม่กับเสี่ยวหงคุยกัน ตอนนี้อ่านตามเหล่าชื่อก่อนนะคะ小红七点十分了，该起床吃早饭了。快刷牙洗脸。你想吃什么？是米饭还是面包？你是喝牛奶还是喝橙汁？我不想吃饭。怎么了？我很不舒服。哪不舒服？是头疼还是肚子疼？我有点头疼。是吗？如果很疼，你今天就别去学校了，去医院看看吧。别忘了打电话请假。晚上我们不去你姐姐家了。她买了一只可爱的小狗，我们不去看了。妈妈，我起床了。放学后我们去姐姐家。你的头不疼了吗？
อืมโอเค อันนี้นะคะ งั้นตัวนี้เราชื่อเปให้นักเรียนนะคะ นักเรียนเขียนลงในหนังสือนะคะเสี่ยวหงเจ็ดโมงสิบนาทีแล้ว ควรตื่นนอนกินอาหารเช้าแล้ว รีบแปรงฟันล้างหน้า คุณอยากกินอะไร คือข้าวสวยหรือขนมปัง หรือว่าคือข้าวหรือขนมปัง คุณดื่มนมหรือดื่มน้ำส้ม โอเค แถวที่สองนะคะ แถวที่สองเสี่ยวหงพูดว่า ฉันไม่อยากกินข้าว แม่ถามว่า เป็นอะไรไป เสี่ยวหงพูดว่า ฉันไม่สบายมาก แม่ถามว่า ตรงไหนไม่สบาย ไม่งั้นก็ไม่สบายตรงไหน คือปวดหัวหรือปวดท้อง ตรงไหนไม่สบาย ไม่งั้นไม่สบายตรงไหน คือปวดหัวหรือปวดท้อง ต่อมานะเสี่ยวหงพูดว่า ฉันปวดหัวนิดหน่อย แม่บอกว่า ใช่หรอ ถ้าปวดมาก วันนี้คุณก็ไม่ต้องไปโรงเรียนแล้ว ไปโรงพยาบาล ตรวจเธอดูหน่อย อย่าลืมโทรโทรอย่าลืมโทรโทรศัพท์ลาป่วย ไม่งั้นก็บอก อย่าลืมโทรลาป่วยนะ อย่าลืมโทรลาป่วยนะ แถวนี้เลยนะคะ ตอนเย็นพวกเราไม่ไปบ้านพี่สาวคุณแล้ว ตอนเย็นพวกเราไม่ไปบ้านพี่สาวคุณแล้ว เขาซื้อแล้วหมาตัวเล็ก น่ารักมาก เขาซื้อแล้วหมาตัวเล็กหนึ่งตัว น่ารักมาก เขาซื้อแล้วหมาตัวเล็กหนึ่งตัว น่ารักมาก พวกเราไม่ไปดูแล้ว เสี่ยวหงพูดว่า แม่ ฉันตื่นแล้ว หลังจากเลิกเรียนพวกเราไปบ้านพี่สาว แม่ ฉันตื่นแล้ว หลังจากเลิกเรียนพวกเราไปบ้านพี่สาว แม่บอกว่า หัวของคุณไม่ปวดแล้วหรอ ไม่งั้นก็บอกว่า คุณไม่ปวดหัวแล้วหรอ โอเค เสร็จแล้วนะคะ นักเรียนอ่านตามเราชื่อรอบนึงนะ小红七点十分了，该起床吃早饭了。快刷牙洗脸。你想吃什么？是米饭还是面包？你是喝牛奶还是喝橙汁？我不想吃饭。怎么了？我很不舒服。哪不舒服？是头疼还是肚子疼？我有点头疼。是吗？如果很疼，你今天就别去学校了，到医院看看吧。别忘了打电话请假。晚上我们不去你姐姐家了。她买了一只可爱的小狗，我们不去看了。妈妈，我起床了。放学后我们去姐姐家。你的头不疼了吗？โอเค บทเรียนเราเรียนเสร็จแล้วนะคะ การบ้าน作业การบ้านก็คือคัดคำศัพท์หนึ่งครั้ง คัดในสมุดนะคะ สมุดภาษาจีน ภาษาจีน ตัวตัวอักษรจีน พิงยิน ภาษาไทย รอบเดียวนะคะ คัดเสร็จแล้ว เขียนชื่อ แล้วก็ถ่ายรูปเขียนส่งให้老师นะคะ ส่งในไลน์นะคะ นักเรียน โอเค下课下课วันนี้เรียนถึงนี้นะคะ นักเรียนอย่าลืมทบทวนตามวิดีโอ老师นะคะ เปิดวิดีโอ老师มาทบทวนนะคะ เจอกันอาทิตย์หน้าค่ะ再见。